100% ถ้าทุกวันที่มีการเดินทางจริงๆบริเวณที่ป้ายแนะนำก็จะสมบูรณ์แน่นอน และตอนนี้ก็มาจอดอยู่บริเวณหน้าโครงการก่อสร้างสำนักงานศาลยุติธรรมปากช่องค่ะบริเวณที่
สังเกตตรง sell จะล่นลงไปเรื่อยๆ
ที่เราจะเตรียมเลี้ยวซ้ายเข้าสู่มอเตอร์เวย์เป็นจุดเข้าจุดแรกบริเวณปากช่องที่คุณผู้ชมถามกันเข้ามามากว่าอยู่ที่ไหนเพราะฉะนั้นถ้ามาตามเส้นทางที่เราแนะนำเมื่อสักครู่และถึงวันที่จะเปิดให้บริการจริงๆป้ายแนะนำต่างๆจะมากกว่านี้นะคะก็คือบริเวณนี้จะเห็นว่าอนุสาวรีย์อิสรภาพจะอยู่ด้านบนมอเตอร์เวย์จะอยู่ด้านล่าง
sell index 8 sell index 8ลงไปเรื่อยๆ อัน buy ละ ใช้ index 7ละ กลับขึ้นไป buy ดู buy ได้เปล่า
สะพานตรงนี้มาเมื่อไหร่แสดงว่าคุณผู้ชมเลยทางเข้ามอเตอร์เวย์แล้วนะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจะต้องชิดซ้ายแล้วก็เตรียมเบี่ยงซ้าย
buy วิ่งเปล่า ไม่ buy วิ่งไม่วิ่ง sell วิ่งอีก sell วิ่งไปเรื่อย
สู่มอเตอร์เวย์ตรงนี้เป็นทางเข้าออกจุดแรกที่ประชาชนที่เคยใช้มาหลายเทศกาลที่ผ่านมาจะคุ้นกันเป็นอย่างดีสำหรับทางเข้าปากช่องนะคะเป็นขาเข้าส่วนขาออกก็จะออกฝั่งตรงกันข้ามค่ะนี้ก็ไม่ยากมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองได้เพราะฉะนั้นนี่คือจุดแรกที่เรามาแนะนำกันเดี๋ยวเราจะเดินหน้ากันต่อนะคะเพราะว่าทางเข้าออกจะมี4จุดจุดแรกคือ
แต่ว่า buy ไม่มีแรง sell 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 ลงไปอีก ดู index 8 นะครับ sell ลงไปเรื่อยๆ
ปากช่อง
index 8 sell ไปเรื่อยๆ
จุดที่2 สีคิ้วจุดที่3เชื่อมต่อกับถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมาและจุดที่4จะไปเชื่อมต่อกับถนนเลี่ยงเมืองนครราชสีมาเดี๋ยวเราไปต่อกันจุดที่2เลยค่ะ
index 8 ตรงนี้นะครับ index 8 ถ้าขึ้นถ้ามันเป็น buy ตรงนี้ไม่วิ่ง
บริเวณทางเข้ามอเตอร์เวย์ยังมี กลับรถค่ะตั้งแต่วันที่ 28 ธันวาคม 2566 เป็นต้นไปเราใช้ตรงนี้นะคะส่วนจุดกลับรถก็ยังคงให้บริการปกติค่ะผู้ที่ต้องการจะกลับรถเข้าเลนขวาถ้าเราจะเข้ามอเตอร์เวย์เราต้องเข้าเลนซ้าย
index 8 sell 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 อย่างเดียว sell อย่างเดียวจุด sell ละ sell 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 ไปเรื่อยๆ
นี่ค่ะจะมีป้ายบอกมอเตอร์เวย์ไปซ้ายและจุดกลับรถก็ยังคงใช้ได้ตามปกติสำหรับประชาชนที่ต้องการจะกลับรถไปถึงทิศทางหนึ่งของถนน
sell sell
ป้ายซ้ายมือนี้ก็ยัง
หยุด sell อีก sell อีก
ภาพติดอยู่นะคะ นี่คือทางเชื่อมเข้ามานะคะส่วนมอเตอร์เวย์สายหลักจะเป็นด้านขวามือของเราค่ะถ้ากรณีก่อสร้าง
sell ไปอีก sell ไปอีก ไม่มี buy เลย ไม่มี buy เลย sell ไปอีก
ช่วงเทศกาลที่ผ่านมาจะเปิดให้บริการทิศทางเดียวแต่ตั้งแต่วันที่ 28 ธันวาคม
sell ไปอีก sell ไปอีก
2566 เป็นต้นไป2ทิศทางค่ะ ป้ายจำกัดความเร็วอยู่ที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะหลายท่านสอบถามว่าใช้ความเร็วได้เท่าไหร่ถึง
sell ไปอีก
120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนมอเตอร์เวย์ทั่วไปไหมตอนนี้ยังไม่เปิดให้บริการเต็มรูปแบบเพราะฉะนั้นจำกัดความเร็วอยู่ที่
sell ไปอีก
80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะนี่จะมีป้ายบอกข้างหน้านะคะว่าอีก
Sell ไปอีก
35 กิโลเมตรจะถึงทางหลวงหมายเลข 201 ชัยภูมิบุรีรัมย์คุณผู้ชมที่ต้องการ
ไอ index ไอ sell -1 กลายเป็น index ที่มัน sell
ข้ามเส้นทางนั้นก็ขับต่อไปก็ระวัง สีคิ้วค่ะและป้ายนี้ก็จะมีบอกด้วยนะคะว่าทดลองเปิดใช้มอเตอร์เวย์หมายเลข 6 ชั่วคราวโปรดระมัดระวังเป็นพิเศษก็ให้ผู้ใช้ทางปฏิบัติตามป้ายแนะนำตรงนี้ด้วยนะคะ
save ก่อน
ย้ำนะคะว่า เราจะได้